วันนี้ AP Variety นะคะ จะพาไปดูร้านร้านหนึ่งน่าสนใจมากเลยนั่นคือร้านมะเขือเผาค่ะ ลุงเขาจะขายมะเขือเผานะคะ แล้วก็มีพริกหนุ่มเผาใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ 15 บาทเราก็จะได้น้ำปลามาด้วยนะคะ มีหอมมีพริกค่ะ
เค็ม เค็มไม่มีรสเปรี้ยวน้ำปลาพริก
ใช่ไหมต้องเปรี้ยว
ใช่เคยชิม
ไม่เดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่ได้
นี่คือมะ
ค่อนข้างหากินยากเหมือนกันนะคะ หรือแทบจะไม่เคยเห็นมีเลยนะที่จะขายมะเขือเผาแบบนี้ค่ะ เราไปทีไรเราต้องซื้อทุกทีเลยค่ะ มันอร่อยฟินมาก
ทองเนี่ยนะคะรถก็หนาแน่นอย่างที่เห็นคือเขาก็ทยอยเดินทางออกไปทุกคนก็อยากจะใช้วันหยุดยาว6วันให้คุ้มก็